สวัสดีครับชาว Story guide ทุกท่าน วันนี้ผมขุนพล จะมานำเสนอหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นั่นก็คือพีระมิดแห่งกีซ่า รูปทรงลักษณะของพีระมิดมีลักษณะเฉพาะตัวฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และประกอบด้วยด้านสามเหลี่ยมสี่ด้าน และยอดสามเหลี่ยมแต่ละด้านเอียงเข้าบรรจบกัน และยังเป็นยอดแหลม ฐานทั้งสี่ด้านของพีระมิด และกว้างด้านละประมาณ 230 เมตร ฐานล่างสุดของพีระมิดก่อขึ้นบนชั้นหินแข็ง ซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้ชั้นทราย เพื่อป้องกันปัญหาการทรุดตัวของชั้นทราย มีความคงทนแข็งแรง ของโครงสร้างพีระมิด ผิวหน้าแต่ละด้านของพีระมิดคูฟูทำมุมเอียงประมาณ 52 องศา ซึ่งทำให้พีระมิดคงทนต่อการสึกกร่อนที่มีสาเหตุมาจากพายุทราย ในประเทศอียิปต์เอง นั้นมีพีระมิดกระจายอยู่มากมายทั่วประเทศนับร้อยแห่ง หน้าที่หลักของพีระมิดคือ เป็นที่ฝังศพของกษัตริย์อียิปต์โบราณหรือฟาโรห์นั่นเองครับ และเพื่อให้แน่ใจว่าองค์ฟาโรห์จะมีข้าวและของเครื่องใช้ และทรัพย์สินเงินทองที่เพียงพอสำหรับโลกหน้าอย่างสุขสบาย นอกจากนั้นรวมถึงอาหาร เครื่องเรือน เครื่องดนตรี อาวุธ อุปกรณ์ล่าสัตว์ ไปจนกระทั่งรถศึกเทียมม้า ส่วนพีระมิดแห่งกีซ่า นั้นเป็นชื่อของพีระมิดที่เอาไว้เรียกกลุ่มพีระมิดของฟาโรห์ในยุคราชวงศ์ที่ 4 ซึ่งประกอบไปด้วยพีระมิดของฟาโรห์คูฟู คาเฟ และเมนคาอูเร ซึ่งพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดที่เรียกกันว่า มหาพีระมิดแห่งกีซา นั่นก็คือฟาโรห์ของฟาโรห์คูฟูนั่นเอง มหาสฟิงซ์ตำนานที่มีชื่อเสียงของอียิปต์ เอเชีย และกรีก ในตำนานกล่าวไว้ว่าสฟิงซ์คือ สิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายเป็นสิงโต มีศีรษะเป็นมนุษย์ ชาวอียิปต์นั้นมีความเชื่อกันว่าสฟิงซ์คือ ผู้พิทักษ์ฝ่ายวิญญาณส่วนมหาสฟิงซ์แห่งกีซา นั้นชาวอียิปต์เชื่อว่าถูกสร้างขึ้นเพื่อเฝ้าดูแลสมบัติภายในพีระมิด อีกทั้งยังคอยขจัดวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มาบุกรุก หรือมารบกวนหรือวุ่นวายกับศพของฟาโรห์มหาสฟิงซ์แห่งกีซาทำมาจากการแกะสลักจากก้อนหินเพียงก้อนเดียว ส่วนศีรษะที่เป็นมนุษย์กว้างประมาณ 14 ฟุต และขนาดของตัวที่เป็นสิงโตมีความยาวมากกว่า 240 ฟุต ทำให้มหาสฟิงซ์แห่งกีซากลายเป็นรูปแกะสลักจากก้อนหินเพียงก้อนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆ มีเวลาว่างอย่าลืมไปเที่ยวชมกันนะครับ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดติดตามพวกเราชาว Story guide กันด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ผมขุนพล ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ